สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม FIFA Point ราคาถูกบน พี ซี ผมมีโปรโมชั่นดีๆจาก Over Top Up มาแนะนำถูกกว่าเติมเอง สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือติดต่อซื้อ FIFA Point ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ คลิปนี้เนี่ยจะขอพูดถึงเรื่องการเล่นเกมรับกันอีกทีหนึ่งนะครับคือว่าหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมอะได้แนะนำเกี่ยวกับ basic นะครับในการเล่นเกมรับอะแบบคร่าวๆเอาไว้แล้ว ส่วนนี้เนี่ยนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยลองกดที่มุมขวาบนอะลองไปดูในส่วนของ basic ต่างๆในการเล่นเกมรับกันก่อนได้เลยนะครับผมแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยมันจะ advance ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็คือในการเล่นเกมรับเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในภาคนี้เนี่ยนะฮะคือว่าเราอาจจะต้องเจอกับอะไรที่ค่อนข้างโหดร้ายนะครับเพราะว่าทั้งลูก cut back ต่างๆลูกชิปข้ามหัวกองหลังนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ใครเห็นก็งงนะครับว่าบอลอ่ะมันไปถึงนักเตะของเขาได้ยังไงเนี่ยนะครับไอ้เพราะแบบนี้นี่แหละครับผมเลยอยากทำคลิปนี้ขึ้นมานะเพื่อที่ว่าจะแนะนำเพื่อนๆนี่นะครับที่กำลังหาทางพัฒนาเกมรับของทีมตัวเองเนี่ยเอามาใช้ได้นะครับเผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับลองเอาไปปรับใช้ในการเล่นเกมรับของทีมตัวเองดูนะครับผมผมมาจะขอแนะนำจากประสบการณ์ของตัวเองเป็นหลักเลยนะครับก็คือในการเล่นเกมรับเนี่ยนะครับเวลาที่ต้องไปแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะในโหมดไหนก็ตามเนี่ยนะครับผมว่ามันไม่มีใครสามารถเล่นเกมรับได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเกมได้แน่นอนนะครับผมแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยอ่ะก็คือสตินะครับผมว่านะคือเราอ่ะต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆอ่านเกมของฝ่ายตรงข้ามนะครับค่อยๆดูนักเตะเกมรับของฝ่ายเราด้วยนะครับว่าเป็นยังไงอยู่ใน shape ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับคือเกริ่นมาขนาดแล้วเนี่ยเรามาดูที่สิ่งสำคัญที่สุดในการเล่นเกมรับกันก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องของ defensive shape นะครับหรือว่าระเบียบในการยืนเกมรับของนักเตะตัวรับนี่แหละครับผมแบบที่ผมพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้เลยนะครับก็คือภาคนี้เนี่ยเราจะต้องเจอกับลูก cut back ต่างๆนะครับหรือว่าการชิปข้ามหัวนักเตะอะไรพวกนี้นี่นะครับสิ่งที่จะช่วยให้เราอ่ะสามารถป้องกันจังหวะแบบนี้ได้อ่ะก็คือเรื่องของการยืนพื้นที่ในการเล่นเกมรับนี่แหละครับในมุมมองผมนะผมคิดว่าการที่เราเอาเซนเตอร์แบ็กหรือฟูลแบ็กเนี่ยวิ่งออกจากตำแหน่งไปนะครับเพื่อวิ่งไปไล่บอลเขาหรืออะไรพวกนี้เนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงเลยนะเสี่ยงมากๆเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าพอมีคนนึงอะครับที่มันวิ่งออกจากตำแหน่งออกไปปุ๊บใช่ไหมครับ shape เกมรับเพี้ยนทันทีนะครับผมนักเตะอีกคนเนี่ยจะต้องมา cover ในตำแหน่งนั้นๆแทนนะครับมันเลยทำให้ทีมเราเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะโดนเจาะจากในมุมนั้นๆได้ง่ายมากเลยนะครับมันก็เลยเป็นสาเหตุให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับสามารถวิ่งเข้าไปจนสุดเส้นหลังแล้วก็ cut back เข้ามายิงจากตรงกลางได้เลยอะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าการที่เราสามารถรักษา shape เกมรับเอาไว้ได้เนี่ยนะครับในส่วนนี้ผมว่านะมันช่วยได้มากเลยนะครับก็คือต่อให้นักเตะของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับสามารถวิ่งไปจนถึงสุดเส้นหลังได้แล้วก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้า shape เกมรับของเรายังอยู่เนี่ยแผงหลังของเราเนี่ยนะครับจะยังมีคนที่คอยซ้อนคอยช่วยกันสกัดในจังหวะที่บอลปลิ้นเข้ามาจากริมเส้นต่างๆได้ดีขึ้นนะผมว่าซึ่งไอ้ส่วนของการรักษา shape เกมรับเนี่ยนะครับผมว่านะมันต้องใช้หลายๆเทคนิคควบคู่กันเลยนะครับทั้งการจ็อกกี้นะครับแล้วก็ player switching ไอ้สองอันเนี้ยผมว่ามันสำคัญมากๆเลยนะในการรักษา shape เกมรับนะครับเพื่อนๆอาจจะลองเริ่มจากการสลับตัวผู้เล่นให้แม่นๆก่อนก็ได้นะครับพยายามไม่ต้องวิ่งตามหรือพยายามวิ่งไล่บีบเกมรุกของฝ่ายตรงข้ามให้มันมากนักนะครับคือพยายามบีบตามจังหวะของเกมนะครับบางจังหวะอาจจะบีบเข้าไปกดดันเกมรุกของฝ่ายตรงข้ามนะครับแต่ในบางจังหวะเนี่ยอาจจะพยายามปล่อยเขาเล่นแล้วเราก็รักษา shape เกมรับของเราไว้ก่อนอาจจะต้องใช้ทักษะในการอ่านจังหวะอ่านเกมของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับว่าฝ่ายเขาเนี่ยมีทางเลือกในการจ่ายบอลมากแค่ไหน นะครับในการเล่นเกมรุกเนี่ยนะครับตัวเราเนี่ยนะครับอาจจะเอาผู้เล่นของฝ่ายเราเนี่ยออกจากตำแหน่งไปปิดพื้นที่ตรงนั้นเอาไว้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเราเห็นแล้วเนี่ยว่าฝ่ายตรงข้ามอ่ะมีนักเตะที่พยายาม overload ขึ้นมาหลายคนนะครับการที่เราไปวิ่งไล่รายคนเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ยิ่งเปิดช่องว่างให้ฝ่ายตรงข้ามอ่ะสามารถเจาะเข้ามาได้ง่ายขึ้นนะครับการพยายามรักษา shape เกมรับเอาไว้หรือการปิดพื้นที่สุดท้ายเอาไว้เนี่ยก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดทั้งหมดนี้เนี่ยครับก็คือผมคิดว่ามันอยู่ที่จังหวะแล้วก็เหตุการณ์ของแต่ละเกมนะผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยนะครับมีความเข้าใจในการอ่านเกมในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะผมว่านะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือระเบียบในการยืนเกมรับเนี่ยแหละครับที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเสียประตูได้น้อยลงมากๆเลยนะก็คือผมว่านะถ้าเราสามารถควบคุมพื้นที่สุดท้ายได้ดีนะครับปิดพื้นที่ได้ดีฝ่ายตรงข้ามอ่ะจะหาพื้นที่ในการเจาะเข้ามาได้ยากมากขึ้นนะครับและการเล่นเกมรับของเพื่อนๆเนี่ยก็จะดูมีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลยนะครับผมว่านะในส่วนนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับในการเล่นเกมรับนะแล้วก็ส่วนถัดมานะครับมันจะเป็นเรื่องของการ tackle ต่างๆนะครับก็คือจากในคลิป basic เกมรับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าส่วนตัวผมอ่ะไม่ค่อยใช้ปุ่ม tackle เท่าไหร่นะซึ่งมันก็จริงนะครับผมอ่ะค่อนข้างใช้น้อยจังหวะมากๆเลยนะแต่ในส่วนนั้นอ่ะมันเป็นแค่ความถนัดส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนการ tackle เนี่ยมันยังสำคัญมากๆเลยนะครับในการเล่นเกมรับอ่ะซึ่งผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆกดบ่อยๆเท่าไหร่นะครับสำหรับปุ่ม tackle เนี่ยนะเพราะว่าอะไรเพราะมันทำให้ตัวนักเตะหลุดตำแหน่งได้ง่ายมากๆเลยนะครับคือการที่เรากด tackle ไปหนึ่งทีครับและตัวนักเตะไม่ได้บอลกลับมาเนี่ยนะครับแค่ครั้งเดียวครับ shape เกมรับของเราพังได้ง่ายๆเลยนะเอาจริงๆแล้วก็สิ่งที่ผมจะแนะนำสำหรับเพื่อนๆเนี่ยนะครับในตอนที่จะเข้าไปปะทะฝ่ายตรงข้ามอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับผมแนะนำนะให้เพื่อนๆพยายามจ็อกกี้แล้วก็ถอยหลังก่อนครับรอดูจังหวะก่อนให้รอดูจนถึงจังหวะที่เรามั่นใจแล้วว่าจังหวะเนี้ยถ้าเราเข้าไปปะทะแล้วมีโอกาสแย่งบอลได้มากที่สุดนะครับเราค่อยกดปุ่ม tackle นะไม่ว่าจะเป็นการเข้าปะทะแบบ standing tackle นะครับก็คือการยืนแล้วก็เอาเท้าแหย่บอลจากฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับหรือว่าจะเป็นการเข้าปะทะแบบ sliding tackle นะครับที่จะเป็นการทิ้งตัวสไลด์บอลก็ตามเนี่ยนะครับทั้งสองวิธีนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆนะครับสามารถกะจังหวะแล้วกดใช้ได้แบบแม่นๆเนี่ยมันมีประสิทธิภาพการป้องกันที่สูงมากๆเลยนะแต่มันมีเรื่องเดียวเลยนะครับที่ผมเน้นย้ำเลยอะสำหรับในส่วนของการเข้าปะทะนะก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยแหละครับพยายามหาจังหวะที่มั่นใจที่สุดนะครับว่าจะสามารถแย่งบอลกลับมาให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วค่อยกดเข้าปะทะถ้าในจังหวะไหนที่เรายังไม่มั่นใจว่าเราเข้าปะทะไปแล้วเราจะได้บอลคืนมาหรือเปล่าอ่ะเพื่อนๆก็จ็อกกี้ดูจังหวะไปก่อนนะครับต่อให้อีกฝ่ายจะเล่น skill move อะไรมายังไงก็ตามเนี่ยแล้วก็พยายามจ็อกกี้ตามจังหวะครับพยายามปิดพื้นที่สุดท้ายของเขาเอาไว้เสร็จแล้วพอเรามั่นใจนะเราค่อย tackle นะครับพยายามอย่า tackle ตลอดเวลานะครับการ tackle ตลอดเวลามีแต่จะทำให้หลุดตำแหน่งอย่างเดียวนะครับผมพูดจริงๆพยายามอย่าไปไล่บีบไล่เตะฝ่ายตรงข้ามตลอดเวลานะครับเพื่อรักษา shape เกมรับเอาไว้ครับจะได้มีคนคอยซ้อนคอย cover ให้อยู่ตลอดนะครับเสร็จแล้วกองหลังของเพื่อนๆเนี่ยจะดูดีขึ้นเยอะเลยนะผมว่านะโอเคครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่เรื่องสุดท้ายเลยนะก็คือในส่วนของ cut through ball pass นะครับหรือว่าการดักบอลทะลุช่องจากฝ่ายตรงข้ามนี่แหละครับผมพูดจริงๆนะว่าในส่วนนี้มันทั้งง่ายแล้วก็ทั้งยากปนๆกันไปนะครับผมคิดว่านะมันคือการเอาทั้งสองหัวข้อที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับทั้งในเรื่องของ shape เกมรับนะครับแล้วก็การเข้าปะทะเนี่ยเอามารวมอยู่ด้วยกันนะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆเริ่มทำได้จนคล่องแล้วเนี่ยนะครับจังหวะการอ่านเกมรอดักบอลทะลุช่องจากฝ่ายตรงข้ามอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะในการเล่นเกมรับอะคือเหมือนว่ามันต้องชิงไหวชิงพริบกันตลอดเวลา นะครับมันต้องใช้เทคนิคทุกอย่างที่เรารู้ที่เรามีเลยเพื่อแบบพยายามอ่านเกมแล้วก็ดักบอลจากฝ่ายตรงข้ามให้ได้นะครับแต่อย่างแรกเลยที่สำคัญเลยนะสำหรับเรื่องการดักบอลแบบนี้นะครับก็คือเรื่องของ player switching นะครับก็คือว่าถ้าในจังหวะที่อีกฝ่ายแทงบอลทะลุช่องเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับแต่เราอ่ะสลับไปเลือกนักเตะคนสุดท้ายของแผงหลังหรือนักเตะที่อยู่ในพื้นที่ที่โดนจ่ายบอลทะลุช่องเข้ามาไม่ทันเนี่ยนะครับพังนะครับผมบอกเลยจริงๆผมโดนมาเยอะคือนักเตะกองหลังเราอะครับไม่สามารถพลิกตัวกลับมาวิ่งไล่บอลได้ทันกองหน้าฝ่ายตรงข้ามแน่ๆครับผมแล้วก็อย่างที่สองเลยนะครับที่สำคัญเลยนะสำหรับการดักบอลแบบนี้นะครับก็คือหลังจากที่เราอ่ะสามารถสลับไปเลือกนักเตะได้ถูกคนถูกจังหวะแล้วใช่ไหมครับที่จะต้องดักบอลในพื้นที่สุดท้ายนะทีเนี้ยมันก็อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆแล้วนะครับว่าเพื่อนๆอาจจะจ็อกกี้ปิดพื้นที่เอาไว้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเข้าปะทะไปเลยนะครับเพื่อหยุดเกมรุกของฝ่ายตรงข้ามไปเลยนะครับส่วนเนี้ยเพื่อนๆอาจจะต้องดูภาพรวมของเกมรับแล้วก็เกมรุกของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับว่าในจังหวะไหนเนี่ยควรหยุดฝ่ายตรงข้ามในแบบไหนนะครับบางทีในจังหวะที่ดักบอลนะครับแล้วเราเข้าไปปะทะแล้วบอลปลิ้นไปหาฝ่ายตรงข้ามให้เราโดนสวนกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งมันก็มีเยอะนะครับยังไงเพื่อนๆอาจจะลองอ่านในจังหวะนี้ให้ดีๆก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะจ็อกกี้ปิดพื้นที่เอาไว้หรือว่าจะเข้าปะทะเพื่อหยุดเกมรุกไปเลยนะครับแล้วก็ผมขอเสริมให้อีกนิดนึงนะครับคือในบางจังหวะเนี่ยนะครับที่เราโดนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพยายามตักบอลยาวข้ามหัวกองหลังมาเนี่ยนะครับตัวผมเองอ่ะค่อนข้างแนะนำเลยนะให้เพื่อนๆนะครับพยายามจ่ายบอลหรือว่าโหม่งบอลเนี่ยนะครับคืนไปที่ผู้รักษาประตูนะครับจะปลอดภัยที่สุดนะครับผมว่านะมันปลอดภัยกว่าการแบบพยายามโหม่งบอลกลับไปข้างหน้านะครับหรือว่าพยายามโหม่งบอลขวางสนามเนี่ยนะครับเพื่อคืนบอลไปให้เซนเตอร์แบ็กอีกคนนึงหรือฟูลแบ็กอีกคนนึงแน่นอนนะครับยกเว้นว่านะครับในจังหวะนั้นๆเนี่ยมันไม่มีนักเตะฝ่ายตรงข้ามเข้ามาบีบเนี่ยแล้วก็สามารถโหม่งคืนให้เพื่อนเพื่อเล่นเกมรุกต่อได้นะครับแต่ถ้าเป็นในจังหวะที่อีกฝ่ายเนี่ยพยายามตักบอลข้ามหัวกองหลังมาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มีนักเตะฝ่ายตรงข้ามหลายๆคนเนี่ยพยายามวิ่งเข้ามาบีบแล้วเนี่ยการโหม่งบอลหรือการจ่ายบอลคืนไปที่ผู้รักษาประตูเนี่ยครับจะปลอดภัยมากที่สุดเลยนะครับปลอดภัยจากการโดนตัดเกมกลางทางปลอดภัยจากการแบบเจออะไรก็ตามที่เราไม่คาดคิดอะครับแบบนี้จะดีที่สุดครับผมแนะนำเลยนะในส่วนนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้มันก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการเล่นเกมรับเนี่ยนะครับเอาจริงๆอ่ะผมว่านะคลิปนี้มันจะไม่ได้เป็นคลิปที่แบบแนะนำในเชิงเทคนิคมากเท่าที่ควรนะครับแต่มันจะเป็นคลิปที่ผมอ่ะจะมาแชร์ในส่วนของวิธีการคิดนะครับแล้วก็มุมมองในการเล่นเกมรับจากตัวผมเองมากกว่านะครับซึ่งเอาจริงๆอ่ะการจะเล่นเกมรับให้ดีที่สุดเลยนะครับผมว่านะเราอ่ะต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆคิดค่อยๆอ่านเกมนะครับซึ่งเอาจริงๆมันยากนะสำหรับการเล่นเกมนี้เพราะสิ่งที่พวกเราต้องเจอแต่ละอย่างนี่คือแบบมันโหดร้ายอะครับเกมนี้นะคือทั้งในเรื่องของ connection เนี่ยนะครับที่ตัวผมเองเนี่ยไม่เจอผู้เล่น ping สามสิบ มานานมากแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ skill move ต่างๆนะครับที่รับมือยากมากๆเลยนะในการเล่นเกมรับเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเราสามารถคุมสติเอาไว้ได้นะครับใจเย็นๆค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆดักจังหวะตัดบอลอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่านะเพื่อนๆจะสามารถพัฒนาเกมรับได้เยอะมากๆเลยนะครับมันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นแบบทันตาเห็นแบบไม่เสียประตูอีกเลยอะไรพวกนี้นี่นะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยแค่ได้ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับไม่ต้องกังวลในจังหวะการเล่นเกมรับนะครับได้พยายามลองวางแผนนะครับลองพยายามอ่านเกมฝ่ายตรงข้ามอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับแค่ช่วยให้เพื่อนๆเล่นเกมรับให้สนุกมากขึ้นนะครับผมก็รู้สึกว่าคลิปนี้มันเป็นประโยชน์แล้วนะยังไงก็ตามนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับถ้าผมผิดพลาดหรือว่าตกหล่นในส่วนไหนเนี่ยผมต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยผมมาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ